สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่ติดตามช่องพังแสงดาวแฟมิลี่นะคะ วันนี้เราจะมาดูความน่ารักของน้องน้ำเพชรนะคะ รู้จักหยอกคุณพ่อควานและแม่ควานแล้วนะคะ จะมาหาแม่ควานแล้วนะคะ น้ำเพชรอ่ะอ่ะอ่ะวิ่งเล่นแล้วนะคะ วิ่งแล้วค่ะ แข็งแรงมากเลยนะคะ ออกได้วันที่สี่ค่ะวันนี้ วันนี้วันที่สี่บอก
เอามาอีก
น้ำนมคุณแม่ยังไม่ค่อยมีนะคะ น้ำนมไม่ค่อยไหลนะคะ น้ำเพชร น้ำเพชร คุณแม่น้ำหวานเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ พ่อน้ำเพชรได้เสียไปแล้วนะคะ เสียไปหนึ่งปีแล้วค่ะ ตอนน้องน้ำเพชรตั้งท้องอยู่ในท้อง คุณแม่น้ำหวานได้ปีหนึ่งค่ะ แต่เขาออกมานี่แข็งแรงมากเลยนะคะ ไม่ได้เจอพ่อตั้งแต่เกิดมาไม่มีพ่อเลยนะคะ น้องน้ำเพชรของเรานะคะ เป็นกำลังใจให้น้องน้ำเพชรด้วยนะคะเอานั้นไปค่ะ รู้จักหยอกพ่อควานแล้วนะคะ สนมากเลยค่ะ ได้สี่วันนี้สนมากเลยนะคะ แข็งแรงดีนะคะ น้องน้ำเพชรของเรา
ยิงยิงเห็ดกอบยิงของ
ลูกค้าชวนแล้วค่ะ สี่วันนะคะนี่ แข็งแรงมากเลยค่ะ แม่น้ำหวานของเรานี่ก็ร้องกินทั้งวันเลยค่ะ กินวันละสองสามร้อยสี่ร้อยกิโลก็ไม่อิ่มนะคะ เอาเอาหนูไม่ตะลุกไอ้อะนะขี้มันหนูไหม
อืม
แกได้ไป
ไอ้เตี้ยมือตัว
แล้วมันกี่ก็ไอ้นูนละครั้งไง
นะ
มันตะลุกไอ้
เอาป๊อกเอายาเลยกับน้ำตามัน
คือน่าไอ้พืชละวายกี่จ้าเอสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี เลยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี เร็ว น้องน้ำเพชรจะมีปานอยู่ที่หัวนะคะ ปานแดงนะคะ ไม่ค่อยเห็นช้างมีปานแดงนะคะ แต่น้องน้ำเพชรทำไมมีปานแดง หานมแม่แล้วค่ะ นมแม่อยู่ทางไหน เน่เน่มา
งานที่น้อยน่ะไหน
กี่ ไอ้อาค่ะไม่เห็นไหม แม่น้ำหวานของเราก็ตัวใหญ่มากเลยนะคะ แข็งแรงดีค่ะ แม่น้ำหวานค่ะ แต่ว่าน้ำนมยังไม่ค่อยมีให้ลูกกินนะคะ อ้าวแย่งแม่กินแล้ว สี่วันนะคะ นี่จะกินหญ้ากับแม่แล้วนะคะ กิน ใบ ใบปาล์มนะคะ น้องแน้องนี่เก่งมากเลยนะคะ ฉลาดมากเลยนะคะ ดูสิคะ ดูความซนของน้องน้ำเพชรสิคะ ดูค่ะ สี่วันนะคะนี่ ฉลาดมากเลยค่ะ อ้าวอ้าวอ้าวยกขาขึ้นแล้วจะกินแล้วจะหัดกินแล้วนะคะนี่ ยังยังลูกกินนมแม่ไปก่อนสามเดือนค่อยกินเนาะ ดูค่ะ ดูเขาทำค่ะ น้องน้ำเพชรนี่ฉลาดมากเลยนะคะสี่วันรู้จักทำอะไร เหมือนแม่หมดเลยค่ะ ทำได้ทุกอย่างแม่กินกล้วยก็จะไปกินกล้วยกับแม่ แม่กินใบปาล์มก็จะไปกินใบปาล์มกับแม่นะคะ แม่กินต้นสับปะรดคาบต้นสับปะรดเหมือนกันกับแม่เลยค่ะ เด็กอะไรฉลาดจังฮะน้ำเพชร น่ารักมากเลยนะคะ จะมาชนคุณแม่ควานแล้วนะคะ จะมาชนคุณแม่ควานแล้วนะคะ วิ่งตามแม่ควาน
งอ เออ อืม
อ้าวอ้าวอ้าวทำอะไรคะ หนูไม่กันโทรศัพท์ให้วันอันเตอร์ แป๊บหนึ่งนะคะแม่แม่ เอฟ ซี น้ำเพชรบอกนะคะขอกินใบปาล์มกับแม่แป๊บหนึ่งค่ะน้องน้ำเพชรบอกนะคะว่าขอให้น้องน้ำเพชรกินใบปาล์มแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวจะมาให้แม่ เอฟ ซี ดูความน่ารักค่ะน้องน้ำเพชรเขาพูดนะคะดูค่ะแย่งคุณแม่แล้วค่ะ น้ำเพชร
ออกปั๊บเนี่ยเนี่ย
แย่งแม่ทำไมลูก ฮะแย่งแม่ทำไมหนูยังกินไม่เป็น ให้แม่กินเยอะๆก่อนจะได้มีน้ำดมให้หนูกินเนาะ หนูอย่าเพิ่งแย่งแม่นะ
อืม
หัดกินตั้งแต่สี่วันเลยนะคะนี่ปกติช้างสามเดือนเขาจะหัดกินนะคะ สองสามเดือนจะหัดกินแต่ตัวนี้สี่วันนี้จะกินแล้วค่ะ มีฟันหรือยังคะ
ว่าหักถึงหักคือดีเลย
ดู ให้แม่กินก่อน
ไม่อยากเข้าไปยง
แม่ไม่ให้อาข้างขังไงก็ทำกระมอตีไม่ไอเลย
อืม
บอกพี่ไอแซดบอก ไอชีดได้ไหม
อืม
ไออาไอ ฉีดว่าให้หนึ่งปลอดท้ายอย่าทันฉีดกันเลย
โจ้
อาเซียเผือกกล่องขนาดไหม นี่คือไปแล้ว
โอ้ย อืม เออ
อ้าวอ้าวอะไร หยอกพ่อควานแล้วนะคะนี่แกล้งพ่อแล้วนะคะน้องน้ำเพชรจะแกล้งพ่อแล้วนะคะ น้ำเพชรสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี เลยสวัสดีค่ะ มีเสียงไหมสวัสดีค่ะร้องก็ได้ร้องให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ยินเร็ว ค่ะเร็วอ้าวอ้าวขา ร้องเร็วเร็วเร็ว หนูไปมุดอะไรอยู่ตรง ท้องแม่คะ ออกมาให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้เห็นเร็ว ออกมานี่ น้ำเพชร หาเต่าแล้วค่ะหาเต่าแม่แล้วค่ะ
Enggak teman.
น้ำนมแม่ไม่ค่อยไหลกินได้ทีละนิดนะคะเลยกินบ่อยค่ะ เจอแล้วค่ะเจอเต้าแม่แล้วค่ะ อ้าวเสียงจุ๊บจุ๊บเลย กินเยอะๆจะได้โตเร็วๆ ขอกินนมแม่แป๊บหนึ่งนะคะ แม่ เอฟ ซี อ่ะทำไมอิ่มเร็วจังคะ เด็กน้อยสี่วัน หนูชื่อน้องน้ำเพชรค่ะ กินนมก็เก่ง แถมยังซนอีกนะคะ สี่วันนี้จะกินหญ้ากับแม่แล้วค่ะ แม่กินกล้วยก็แย่งกินกล้วยกับแม่อีกนะคะ อ้าว อร่อยไหมคะ น้ำนมแม่หวานไหม น้ำนมแม่หวานไหม ดูหู ดูหู สังเกตดูหูของน้องน้ำเพชรนะคะ เด็กน้อยหันไหลน่ารักจังเลยค่ะ ฉลาดด้วยค่ะ อ้าว ทั้งกินทั้งหู หูพัดอะไรคะ มีอะไรกัดล่ะคะ <laughs> สังเกตดูหูของน้องนะคะ อิ่มย่างเอ่ย ฝากเป็นกำลังใจให้น้องน้ำเพชรด้วยนะคะ น้องน้ำเพชรเพิ่งเกิดได้สี่วันค่ะ แม่น้ำหวานก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ คุณพ่อของน้ำเพชรได้เสียไปแล้วนะคะ น้ำเพชรออกมาลืมตาดูโลกก็ไม่ได้เจอหน้าคุณพ่อแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้น้องน้ำเพชรด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ มาดูความน่ารักของน้ำเพชรนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องน้ำเพชรด้วยนะคะ น้องน้ำเพชรจะอยู่ในช่องพังแสงดาวแฟมิลี่นะคะ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ